สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องทศนิยมไม่เกิน1ตำแหน่งกันนะคะ สำหรับทศนิยม1ตำแหน่งนั้น เป็นทศนิยมที่มีเลขโดดหลังจุดทศนิยม1ตัว การอ่านทศนิยม1ตำแหน่งให้อ่านตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเหมือนจำนวนนับ ส่วนตัวเลขหลังจุดทศนิยมให้อ่านเรียงตัวจากซ้ายไปขวานะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน คุณครูได้กำหนดรูป1รูปถูกแบ่งออกเป็น10ส่วนเล็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าสีชมพูมีทั้งหมดกี่ส่วน ใช่แล้วค่ะ 4 ส่วน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนทศนิยมก็จะเขียนได้ 0.4 เวลาอ่านก็จะอ่านว่า 0.4 เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คุณครูให้เวลาข้อละ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 นับถอยหลังกันนะคะ 5 4 3 2 1 เด็กๆทำเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเฉลยกันว่าเราทำถูกกี่ข้อ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ สำหรับการนำเสนองานของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ